เจสเหรอโอ้
I'm always ready.
อยากได้ เออจริง
Sniper Focus มันมาแล้ว มาแล้ว
ซิลี่แต่ตะกี้บัญชีนะ สกายเน็ตวันนี้ ให้ลองเล่น6 เดือน เอามิถุนาถ้างั้นจะมัน คือผมกำลังคิดว่า ถ้าผมเล่นผมจะรอเล่นเกมจริงจะเล่นแบบ ในเรียกสี่มาเล่นแต่ว่าเรียกสี่ ที่มีความ
ครับน้องๆพี่มาแล้วไอ้อะ เฮ้ยยิงมันเลย
ว่าจะซื้อเรียกสี่ไปเล่นเป็น มาเล่นเป็นแบบธรรมดาหรือเปล่าพอเก็บ
คลิปนี้อะไรวะเลยจะเทียบ
ผมอยากได้เงินสอง
คิดว่ามัน ได้ที่เสียเลยจะมาเจอ ใส่ชาที่ดีอยู่ เว
มันสวย
ตั้งใจ มันจะเท่ากันเหรอ
มันสามารถทำที่ได้ด้วยเหรอ สามารถหยิบมาขายพร้อมกับเลเวลได้ในคลิกเดียว ประหยัดเวลา ประหยัดเวลาได้
โอ้ย
เวลาได้หยุดเตือนไว้
หมัดพวกนี้ไม่ค่อยใช้ ส่วนใหญ่ฉันเล่นดาบ เดียว มีคนที่เอามันจะเอาปิ๊ก น่าจะเป็นทัน
Looks like trouble.
หรือไม่ก็เพราะว่าเอามาทำไททัน ไฟเป็นซินเนจี้ให้เราได้ มันมีสมี รีโลอีกเพลย์หนึ่งนะ ที่มันเล่นได้คือเล่นเคล
Yeah.
Anomaly อะไรวะ น้องอยากดู Anomaly อ่ะ เวลาดีอยู่เตือนไว้ อืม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 เฮ้ยมาจากไหนวะไอเด็กคนนี้เนี่ย มันมาจากไหนน้อง เฮ้ยน้องน้องยาน้องยา ตีตี
โอ้
ตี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 อื้อหือเกือบเนี่ย เกือบเหม็นนะเนี่ย
ผม
เออเข้ามา
จะมาเก็บ
ขึ้นสภาเรา
Justice, by law or by sword.
Exterminate. Exterminate.
We fight for those who cannot.
The time of man has come to an end.
What we do is right.
Still time for you to do the smart thing. Go home.
แข่ง
My quest beckons.
ไปซึ่งภาษาเลย
โอ้ยจ้ะ
Bring on the bad guys. Right where I want.
สี่ดาว กูแต่
แล้วด้วยโอ้โหสีดาวธรรมชาติ โอ้โห
เล่นกายภาพ มีคือเล่นเวทหมดเลยพวก
มันได้เร็วนะเนี่ยเอาจริงจริงว่ามันได้เร็วมาก
ได้เร็วได้เร็ว
มันรวดเร็วอะ
โอ้ยว่ะ
Justice, by law or by sword.
80 80ไปได้เลย
สิ่งนี้เป็นอะไร ไก่ดาวไข่
Get chilled.
ขอร้อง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 ขอคลิปขอคลิป YouTube ขอคลิป YouTube หน่อย ขอร้องอยากได้คลิป YouTube วันนี้น่าจะแพ้ป่ะนั่นไงกูว่าละ ผมไม่ได้ position โอ้โหชิโคตรแรง คือ nothing wasted แรงจัด เดอะแบงค์สองอีกนะฮะ โอ้ยไม่นะ ไม่ ไปแล้วเรียบร้อย GG ครับ ได้แล้ว ไม่รู้อาร์แอม แพ้อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย แพ้ป่าวะ มันต้องลงไอ้เหี้ยนี่แน่นอน แบ็คโรด7ต้องไปละ
Kill me now. I theorize you're to be
ที่ position เว้ย
I'm doing this my way.
My quest beckons.
We fight for those who cannot.
เฮ้ยเปลี่ยนไม่ทันใช่ไหม จริงด้วย ไม่ทันนะ
What there?
โอ้ย มีวิกเตอร์ด้วย มันเป็นรถ
วางหอยของมานะ
แมวหอย
เป็นของกู พอ มีเด็กด้วย
มีมายองเนสไหมครับ
มี
เพราะงั้นก็เอาไข่หอยนั้น
มีสี่
Metal is harder than flesh.
ตลก ตลก มากแต่ละ
We fight for those who cannot.
คน เหมือนขี้เกียจไปซื้อทุกคนเลยอันนี้คือพูดจริงๆถูกไหม ต้องพอ นั่นแหละแก
ซิลโก้3 ดาว
Do not force my hand.
ป้า ป้า ไอ้ป้า ป้าไปไหนวะ โอ้ โอ้ยว่าเกิน ปีเตอร์อีก โอ้ยเชี่ยเฮ้ย
ขี้เกียจมากพี่
อ้าว
ทุก3 วันแล้วยังแบบไม่ได้แค่ถูกก็คือไม่ถูกตรง
จริงอากาศเย็นด้วยครับ
ใช่มันไปขายแบบ ในไปชิมมาเหมือนกันก็คือยังอร่อย
อืม